สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมเมื่อวานมีเตะกัน2คู่นะครับไทยลีก1ก็นำไฮไลท์แล้วก็ผลการแข่งขันสรุปรูปเกมมาฝากกันเหมือนเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะครับมาร่วมเข้าสู่ 300,000 Subscribe ไปพร้อมๆกับผมนะครับมีนาคมปีหน้าครบ3ปีของคิดไซด์โค้งแล้วนะครับ3ปี 300,000 sub ทำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่สู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยินดีจะแลกเปลี่ยนข้อมูลฟุตบอลไทยกับทุกคนอยู่แล้วนะครับอีกช่องทางนึงคือ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราส่วนลูกค้าของโกหมึกนะครับที่สั่งเข้ามาในทุกออเดอร์ผมขอบคุณมากๆนะครับก็อยากให้เชื่อมั่นนะครับในเราว่าเราเอาสินค้าได้ดีมาให้คุณได้ชิมกันแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเอาไปทานแล้วเนี่ยจะรู้ว่าทำให้ดูบอลมีอรรถรสเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันมีหลากหลายจริงๆนะครับสินค้าของโกหมึกถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR Code เข้าไปในกลุ่ม LINE กลุ่มนี้นะครับแอดมินพร้อมจะตอบทุกคำถามทุกออเดอร์เพียงแค่100 บาทมีสิทธิ์ลุ้นที่จะรับรางวัลเป็นสิทธิพิเศษไปดูบอลใน BG Stadium นะครับก็ในช่วงเกมแรกเนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ BG กลับมาเจอกับชลบุรีในบ้านนะครับเป็นเกมใหญ่ด้วยผมว่าหลายคนน่าจะซื้อสะสมยอดไปแล้วซื้อมากมีสิทธิ์มากนะครับทุก100 บาท1สิทธิ์ 1,000 บาท10 สิทธิ์ถ้ามากกว่านั้นก็นับไปเรื่อยๆนะครับและสามารถเก็บสิทธิ์ไว้ใช้ได้ด้วยนะครับเกมนี้ใช้แค่10สิทธิ์เกมต่อไปใช้ได้อีก10สิทธิ์หรือว่าอีก5สิทธิ์แล้วแต่เราเลยนะครับก็ซื้อสะสมไปเรื่อยๆแน่นอนแล้วครับหลายคนใครนะครับที่อาจจะยังลังเลอยู่ว่าเอ้ยโกหมึก คืออะไรมันคือปลาหมึกแท้ 100% นะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากกินผลไม้อบแห้งก็มีครับฟรุตมาเนียนะครับนี่ครับไซส์ประมาณนี้ก็มีไซส์เล็กนะครับพกติดตัวไปได้เวลาเดินทางยามหิวนี่คือผลไม้อบแห้งที่ไม่เติมน้ำตาลนะครับได้ความหวานจากผลไม้แท้ 100% นะครับก็สนใจอย่าลืมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสแกน QR Code เข้าไปได้เลยแล้วก็ gift set แจกให้แล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีสัปดาห์ละ2เซตใครอยากจะโชคดีก็เข้าไปในไลน์กลุ่มนั้นเลยนะครับผมก็ให้ทีมงานเนี่ยเขาแจกให้อยู่แล้วสัปดาห์ละ2เซตนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้าไปอยู่ในไลน์ของโกหมึกหรือแม้แต่เป็นสมาชิกเก่าที่ไม่เคยได้ก็มีโอกาสในการลุ้นรับรางวัลอ้าวพร้อมแล้วครับไปดูผลการแข่งขันและไฮไลท์ทั้ง2คู่กันครับเริ่มต้นคู่แรกครับหนองบัวพิชยะเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านพญาไก่ชนระบบการเล่น 3-4-3 ประตูเป็นกิติคุณแจ่มสุวรรณ3กองหลังครับฮอเก้ฟิลิเป้รักพงษ์ชูเมืองแล้วก็อานิสงส์เจริญธรรมส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายสถาพรแดงสีขวาเป็นซีเกตหมาดปูเตะตรงกลางลีออนเจมส์จับคู่กับทางเลอสันเทียมราชและก็สามประสานแดนหน้าซ้ายจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ขวาเป็นอิสลามบาตรันแล้วก็ศูนย์หน้าบารอสทาเดลี่ส่วนทางฝั่งของแข้งเทพครับลูกทีมของออเรลิโอวิทมา 4-2-3-1 ครับประตูไมเคิลฟาวเคสกาคู่เซนเตอร์เอลตันกับทางมาเดลทอมเบียแบ็คขวาทริสตองโดซ้ายเป็นพิรพัฒน์โนชชัยยา2มิดฟิลด์เป็นทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรจับคู่กับธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็ตัวรุกเฮเบอร์ตี้แฟร์นันเดสปีกซ้ายเป็นปกเกล้าอนันต์ขวาเป็นมามูดแล้วก็ตัวเป้าเป็นวันเดอร์ลุยส์ครับไปดูไฮไลท์จังหวะสำคัญของเกมคู่นี้แล้วก็ประตูชัยที่แบงคอกเก็บ3แต้มครับ
เปิดยาวไปลูกนี้ปกเกล้าเดาะเข้ากลางมาโดนมงสกัดทิ้งโดยสถาพรบอล2ธิติพันธ์เปิดด้วยซ้ายยังติดครับเป็นทางด้านรักพงษ์เอ้าสกัดไม่ดีไหลขึ้นมาแล้วซ้ายแปรลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ 1-0 เลยครับ ซ้ายของเอเบอร์ตี้เฟร์นันเดสครับบอลชนเสาเข้าครับขึ้นนำแล้วครับทางแบงคอกยูไนเต็ด ให้ไปที่ปกเกล้าแต่ไม่ถึงครับโดนสกัดทิ้งออกมาบอลติดทศวรรษลองยิงไกลเลยครับอุ้ยลูกนี้ต้องระวังครับกิติคุณ เอา ขวาของเลอสันปั่นลูกนี้ไปตรงตัวฟาวเคสการ์ดครับคือยืนดักตรงนั้นเลยครับ พีรนันท์ต่อ พีรนันท์แต่งเข้าซ้ายแล้วเปิดลูกนี้ยังไงบอลคุกคิกเข้าซ้ายจริงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับโอกาสทองนะครับ บอลนั้นหลุดมาถึงบาลอสทาเดลี่ครับใช่ครับพีรนันท์ หาครับเกมเริ่มดีขึ้นลูกนี้ได้จังหวะหลุดบาลอสทาเดลี่ซัดดูดีโอ้โห ใช้เท้าเซฟครับไปเข้าฟอร์เคสการ์ดครับ โดงโดงโยนมาลูกนี้มงตั้งได้เอาคุกคิกการสุดท้ายโอ้โห หันมาแล้วไม่เจอบอลครับโจนาธานเฮสครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับที่ PTS Stadium ครับ
กลับมาคุยกันหลังเกมต่อครับเจ้าบ้านปรับมาเล่นเซนเตอร์แบ็ก3คนตามคาดครับเวลาเจอกับทีมยักษ์ใหญ่นะครับต้องการ shape ในเกมรับที่เหนียวแน่นไว้ก่อนโดยมีการพักมาลอนเดอร์เคซุสหัวหอกตัวใหม่ไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้จิรพันธ์ผาสุขันลงมาเล่นแทนส่วนโควต้าต่างชาติใส่ชื่อของจัวทันเฮสไว้ที่มานั่งสำรองโค้ชวังก็สั่งให้ลูกทีมเนี่ยตั้งรับต่ำในแดนก่อนนะครับแล้วยืนแพ็คเป็น 5-4-1 ซึ่งในช่วงแรกก็เล่นกันแบบมีวินัยช่วยกันป้องกันไม่ให้กิติคุณแจ่มสุวรรณต้องออกแรงเซฟเลยแต่ว่าครึ่งหลังพอโดนออกนำไปแล้วเนี่ยนะครับมันต้องเอาคืนเพราะว่าลูกเดียวเนี่ยมันยังมีโอกาสกลับเข้าสู่เกมแล้วตามทันคราวนี้ฝนตกและน้ำก็เริ่มขังต้องใช้บอลโด่งบอลยาวทุกระยะตั้งแต่หลังไปหน้าแล้วก็บอลเปิดจากด้านข้างเข้ากรอบเขตโทษไปตรงกลางด้วยนะครับแต่ตอนนี้พอให้มีไฮมินตันอยู่กับทีมแล้วไม่ใช่งานง่ายครับที่จะมีตัวเก็บบอลในกรอบเขตโทษเพราะว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยหนองบัวครอสบอลโอกาสเนี่ยเยอะเหมือนกันแต่ไม่เข้าเป้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวส่วนทางฝั่งของแบงคอกนะครับที่ยึดชุดเดิมจากเกมแรกทั้งหมดก็ต้องเซตบอลบุกใส่คู่แข่งที่ลงไปตั้งรับลึกทำให้เราได้เห็นวิธีการขึ้นบอลและการเข้าทำของ BU ในแดน 2 และก็แดนบนตัวรุกด้านหน้าครับมามูดวันเดอร์ปกเกล้าสลับตำแหน่งหมุนเวียนกันได้ตลอดโดยที่เฮเบตตี้เนี่ยอยู่แถว 2 อยู่แล้วพอซีซั่นนี้ครับเฮเบตตี้ถอยลงไปจากตัวเป้าลงไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเต็มตัวและเป็นตัวที่เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษในจังหวะ 2 ก็เล่นสไตล์ second row running ครับวิ่งทะลุขึ้นไป คราวนี้เจ้าตัวมีพื้นที่หน้าลายกองหลังห่างจากเกมรับคู่แข่งมากกว่าเดิมเหมือนในจังหวะที่ทำประตูได้นะครับเพราะว่าแผงหลังของเขาเนี่ยไปประกบวันเดอร์แล้วก็มามูดหมดแล้วโอกาสของเฮเบตี้เนี่ยดูจะมีมากขึ้นแต่ว่าคู่แข่งจะหาทางจัดการแล้วนะครับเพราะว่าลักษณะการได้ประตูเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างจากเดิมในเกมที่เจอกับทางขอนแก่นยูไนเต็ดแต่ว่าเห็นแบบนี้มันจัดการยากเพราะความแน่นอนและความโชว์ของเฮเบตี้มีค่อนข้างจะสูงยิ่งมั่นใจและยิงติดๆกันแบบนี้นี่อันตรายนะครับครึ่งหลังเกมก็ต่อติดยากเจอน้ำขังจากฝนที่ลงต่อเนื่องพอแบงคอกเริ่มต่อบอลไม่ได้ก็ถอยมาแพ็คเกมรับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเน้นปลอดภัยเหมือนกันพอสกอร์ได้เปรียบอยู่เนี่ยทำอะไรก็ได้มีจังหวะเติมมิดฟิลด์ตัวรับไปเพิ่มด้วยแล้วก็ปรับมาหลัง3ช่วงท้ายเกมเพื่อแพ็คเน้นเลยแหละครับและทั้งเกม BU เนี่ยชนะลูกดวลกลางอากาศไปถึง18ครั้ง ในขณะที่คู่แข่งอย่างหนองบัวชนะไปแค่6ครั้งเท่านั้นมันชัดเจนนะครับว่าบอลลูกกลางอากาศที่เป็นจุดเด่นของหนองบัวทั้งแอร์ตอนติราบาซี่ที่เล่นเกมรับได้เติมขึ้นไปด้านบนได้แล้วก็แฮมิลตันซัวเรสที่พักบอลในการเล่นบอลยาวและจังหวะหนองบัวอึดอัดเนี่ยไม่ต้องเจาะตรงกลางครับข้ามไปที่แฮมิลตันแล้วเดี๋ยวเขาสามารถสร้างสรรค์เกมช่วยได้และตัวริมเส้นก็เล่นสบายเพราะแฮมิลตันเนี่ยให้บอลในจังหวะได้เปรียบสิ่งพวกนี้หายไปหมดนะครับโค้ชวังต้องรีบหาวิธีการปรับจูนเพื่อแก้ไขปัญหาด่วนเลยนะครับโดยเฉพาะบารอสไทลี่ทำงานหนักมากขึ้นแล้วก็โจทานเฮสไม่รู้ร่างกายเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสจะต้องมาจับคู่กันแทนมาลอนที่ดูแล้วเนี่ยไม่เข้าระบบแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยไม่ได้เหมาะกับแท็กติกของทางโค้ชวังนะครับจบเกมวิทมาพาบียูบุกชนะไปได้เก็บ6แต้มเต็มและยังไม่เสียประตูให้ใครฤดูกาลนี้เกมรับของแข้งเทพก็กลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเกมรุกมีมามูดมาช่วยแบ่งเบาแล้วก็ดึงความสนใจจาก2ตัวรุกบราซิลให้เล่นได้ง่ายขึ้นมาเจอทีมเก่าตรงนี้ถึงแม้จะยิงไม่ได้แต่มิติในการเล่นของทางมามูดเด็กก็ปรับตัวกับทีม BU ได้เร็วนะครับเกมหน้ารอบุกไปเยือนลำปางส่วนหนองบัวแพ้2เกมรวดยังยิงประตูไม่ได้ด้วยครับเริ่มเห็นปัญหาชัดเจนขึ้นเรื่องคุณภาพของตัวต่างชาติเนี่ยส่งผลมากๆเลยแหละครับคือสู้ของเก่าไม่ได้แล้วก็นักเตะไทยก็เสียแกนหลักทั้งกองหลังและกองกลางออกไปยังไงเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อว่าโค้ชวังเตรียมแผนมาแล้วล่ะครับจะต้องมีการปรับตำแหน่งกันบางคนที่อาจจะไม่เล่นถนัดแต่ประสบการณ์มีอาจจะต้องมีการ rotation กันค่อนข้างจะเยอะและเกมหน้าต้องบุกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดด้วยนะครับส่วนเกมอีกหนึ่งคู่ครับไปดูกันหน่อยนะครับ11ตัวจริงของโปลิสเทโรเจอกับชลบุรีครับเกมที่บุญญจินดารังเหย้าของมังกรโล่เงินเจ้าบ้านครับลูกทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคระบบการเล่น 5-3-2 นะครับประตูเป็นกรพัฒนารีจันทร์5ผู้เล่นเกมรับก็มีไอแซคฮอนนี่เลสลี่อับโบแล้วก็เฉลิมศักดิ์อักขีส่วนริมเส้นนะครับทางฝั่งขวา รัฐพลสุขชัยซ้ายเป็นวิทยามูลวงกองกลาง2คนสรวิทย์พานทองกับชนุกุลการินตัวรุกเป็นเจนภพโพขีแล้วก็คู่หน้าบาโบมาร์คแลนดี้กับวูกึนยองทางฝั่งชลบุรีนะครับลูกทีมของโคเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับระบบการเล่น 4-4-2 ประตูเป็นชลินแซ่เอียคู่เซนเตอร์เรนาโตเคลิชกับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแบ็คขวาทรงชัยทองฉ่ำซ้ายเป็นกิติพงษ์แสนสนิทแล้วก็มิดฟิลด์นะครับสุวรรณยากับกฤษดากาแมนขวาเป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วและซ้ายสุขสันต์บุญตาส่วนคู่กองหน้ายูบยองซูกับดานิโลอัลเวสครับไปดูไฮไลท์แล้วก็ประตูสำคัญที่เกิดขึ้นในเกมนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชลบุรีคว้า3แต้มและโปลิสเทโรก็มีปัญหามีโอกาสจบในพื้นที่สุดท้ายแต่ยังไม่เฉียบคมพอครับ
ยัดเข้ามามงเช็ดแล้วโอ้โหตรงนี้แต่ตกพื้นแล้วเหมือนเช็คระยะแล้วแหมเกือบเหมือนกันครับ เติมขึ้นมา วิทยาแทงช่องนี้โอ้โหลักไก่สวยเลือกแล้วยิงโอ้โหจังหวะนี้ของบาโบบาแลนดี้เผลอไปเฉยเลยครับ
โอ้โห โอ้โหช่องเบลเลอร์เลยครับทำกัน
สุขสันต์ออมหลังไปแล้วครับ แต่ว่าเลือกให้ตรงกลางโอ้เตะสกัดตรงนี้เอา
เอ้าโอ้โห
โอ้โหไปเลยครับโอ้ 1-0นี่ครับแบบนี้เหลืออะไรครับ
โอ้โห สกัดแบบนี้นี่ผู้รักษาประตูเนี่ย น้ำตาแทบ
ยังเสียดายบอลจ่ายสุมัญญา แล้วก็ไปเอาคืนได้ครับชันลง
โอ้โห
ดึงจังหวะรอให้เตะซะเลยครับตรงนี้โอ้โห
คือหันหลังด้วยโอ้แดงโอ้โห โอ้แดงโดยตรงเลยครับตรงนี้ของสรวิทย์พันทอง โอ้ โอ้ แต่ก็เหมือนจะไปพยายามจะเข้าไป เอาบอลแล้วไปเหยียบข้างหลังของชานรงค์นะครับแต่ผู้ตัดสิน
แหมแล้ว คือใกล้ผู้สินแล้วเขามองว่าเข้าหนักคือชาลงก็หยุดด้วยนะครับหยุดเหมือนจะบังอะไรครับถ้าดูแบบนี้ก็อยู่ที่ทางผู้ตัดสินคุณพานุมาตรอีกทีนะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ
เนี่ยครับจังหวะหยุดเนี่ยเหมือนกับ คือชาลงก็ เหมือนจะค้ำอะครับ
ครับ
ค้ำ กลับมาครับ
อืม
แล้วก็เรียกมา ตรงนี้ครับยกเลิกใบแดงให้นะครับอ๋อนี่แหละครับ
อ่า ครับ <laughs>
รอดไปนะครับก็ถือว่าผู้ตัดสินตัดสินถูกต้องแล้วก็
เออ ใช่ครับ
ต้องขอบคุณ VAR ด้วยนะครับทำมาได้ชัดเจนกลับมาอีกทีหนึ่งจูบยองซูออกมาด้านขวาให้ดานิโลเล็งหาจังหวะดึงครับดึงแล้วรอเอาแต่งเข้าขวาอีกทีหนึ่งเปิดลูกนี้บอลโอ้โห
ครับ โอ้ โอ้โห
1-0แล้วอย่างสวยเลยครับ 2-0นี่ครับออกไปโอ้โหสุขสันต์ครับปล่อยครับอ้าวโต้กลับขึ้นมาสุขสันต์ครับสุขสันต์ติดเครื่องเลยครับ มีสุมัญญาเลี้ยงลายอยู่แทงทะลุแบบนี้หลุดเกี่ยวเลือกแล้วยิงโอ้โหยังติดเซฟของกรพัฒน์ช่วยเซฟไม่ได้ครับเข้าหาทรงชัยบาโบลุยแล้วซัดลูกนี้โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
หวาดเสียวเลยครับ
โอ้โห
เปลี่ยนคนเปิดเข้ามาแล้วก็บอมใส่อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ซัดลูกที่เสาแรกโอ้โหกลับตัวใส่ของทางไอแซคคอนนี่ครับยังไปเข้าทางฟิโมเกียและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมไปเลยครับ
สรุปภาพรวมในเกมนี้กันดีกว่านะครับมังกรโล่เงินก็ปรับทัพเล็กน้อยจากเกมนัดก่อนครับใช้ตัวรุกลงสนามมากขึ้นก็หวังจะเปิดสู้เลยนะครับเล่นในบ้านต้องการ3แต้มเลยนะครับและช่วงแรกเนี่ยก็ทำได้ดีชิงจังหวะในการตัดบอลชลบุรีได้หมดเกม counter pressing ทำงานได้ดีมากแล้วก็ขึ้นไปหาจังหวะยิงกดดันในเขตโทษได้หลายครั้งแต่ว่าเคราะห์ร้ายครับลูกที่เสียประตูลูกแรกเนี่ยมันเป็นจังหวะสุดวิสัยจริงๆครับไอแซคฮอนนี่ก็พลาดเองแหละครับโทษใครไม่ได้แต่ว่าเจอแบบนี้เกมเทโรก็ชะงักกันเหมือนกันนะครับการเซตบอลดีแต่มันกลายเป็นว่าจังหวะหลังจากนั้นชลบุรีได้ประตูขึ้นนำพวกเขาสามารถแพ็คเกมรับแล้วรอจังหวะโต้กลับเข้าทางครับครึ่งหลังเนี่ยบุกเต็มที่ก็จริงเปลี่ยนตัวรุกมาเพิ่มแต่พอเจอตั้งรับเทโรเจาะยากเลยครับสถานการณ์เดียวกับเกมที่แล้วเลยที่เจอกับทางเชียงรายและพอบอลมันเซตแล้วเนี่ยมันเสียเวลาพอไปโยนบอลแล้วเป้าหมายในการเล่นในกรอบเขตโทษมันไม่มีตัวเก็บบอลแบบจริงๆจังๆนะครับบูกุนยองก็ได้หายไปจากเกมทั้งที่ครึ่งแรกเนี่ยเก็บบอลได้ดีแต่ทางฝั่งของชลบุรีเองเนี่ยก็ไม่ให้โอกาสเทโรในการเล่นเกม pressing ด้วยเพราะว่าชลบุรีนั้นเลือกที่จะเตะบอลจากปากประตูโดยให้ศิรินไซเอียะเตะยาวเดียวนะครับไม่มีการบิวอัพเลยในช่วงครึ่งหลังครับนี่คือสิ่งที่ชลบุรีก็แก้จุดแข็งของทางโปลิสเทโรมาสถิติในเกมนี้ครับมังกรโล่เงินเจ้าบ้านครองบอล 59% โอกาสยิง 9 ครั้งมากกว่าชลบุรีที่มีแค่ 3 ครั้งแต่ฝั่งลูกทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เลยขณะที่ฉลามชลทีมเยือนจัดแผนมาใช้หน้าคู่จริงๆเมื่อดานิโล อัลเวสฟอร์มดีครับก็ต้องใช้คู่กับยูบยองซูไปเลยโดยรูปเกมช่วงแรกก็เหนื่อยเหมือนกันแดนกลางก็ใช้เพียงแค่2คนเพราะสุบัญญาขึ้นมาเล่นเกมรุกกฤษดากาแมนก็เจองานหนักคนเดียวก็ทำให้แดนกลางเนี่ยเป็นรองค่อนข้างจะชัดนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเล่นในระบบที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติคนหนึ่งแต่ว่ามันจับคู่ตรงกลางกับมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยมันต้องใช้การแทนตำแหน่งกันพอชลบุรีได้ประตูนำไปก่อนสถานการณ์มันเปลี่ยนครับฉลามชลอาศัยจังหวะตรงนั้นเนี่ยบุกกดดันต่อจนได้ลูก2หลังจากนั้นเล่นง่ายเลยครึ่งหลังลงสนามมาก็แพ็กเกมรับเน้นโต้และก็ช่วยกันดีมากตัดบอลได้11ครั้งเคลียร์ทิ้ง25ครั้งและก็ผู้เล่นเอาท์ฟิลด์เนี่ยบล็อกลูกยิงของเทโรได้ถึง10ครั้งนะครับเรียกได้ว่าช่วยผู้รักษาประตูอย่างชดินได้เลยจบเกม3แต้มของชลบุรีลงสนามเกมแรกหลังจากที่นัดแรกนะครับที่ต้องลงสนามจริงๆเนี่ยเป็นเกมเจอกับ BG ต้องเลื่อนไปเพราะ BG เนี่ยติดไปแข่ง FC Champions League รูปเกมอาจไม่เข้าที่เข้าทางมากแต่ปรับแผนหน้างานเล่นเน้นผลจนได้ชัยชนะก็เป็นการเปิดหัวออกมาเยือนเขาได้ความมั่นใจสำคัญมากนะครับเพราะว่าพวกเขาจะกลับบ้านไปรอรับบุรีรัมย์สัปดาห์หน้าแบบนี้โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐคงจะพอใจโปลิสเทโรของโค้ชอ้นรังสรรค์ตอนนี้คงเครียดเหมือนกันนะครับออกสตาร์2เกมยังไม่มีคะแนนและยิงใครไม่ได้ด้วยต้องไปคิดว่าจะปรับเกมรุกยังไงเพราะว่าเทโรเนี่ยยังมีนักเตะต่างชาติอีก2คนที่ไม่ได้ใช้งานเลยใน2เกมแรกแต่เราเห็นฟอร์มแล้วนะครับในช่วงล่องใต้ครับของการอุ่นเครื่องซึ่งนัดหน้ามีโปรแกรมวางไว้ต้องเจอ BG ปทุมแต่จะได้พักทีมไปก่อนเพราะว่า BG ติดแข่ง AFC Champions League เอาเป็นว่ามองในแง่บวกไว้นะครับว่ายังมีเวลาในการปรับแก้ไขก่อนที่จะกลับมาแข่งขันต่อในสัปดาห์ต่อไปครับไทยลีกมี4คู่วันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วย 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นประจวบเจอกับนครราชสีมา 18 นาฬิกา 30 นาทีหรือ 6 โมงครึ่งนะครับลำพูนวอริเออร์เจอกับเชียงรายและคู่หนึ่งเมืองทองเจอลำปางและ 1 ทุ่ม 19 นาฬิกาขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับราชบุรีนะครับปิดท้ายกันที่โครงการ Toyota Junior Football Clinic 2022 กันหน่อยครับสนามที่ 7 ที่จังหวัดชลบุรีไปสนามสุดท้ายแล้วนะครับที่สนามมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีซึ่งได้รับเกียรติจากนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดและยังคงได้รับความสนใจจากนักเตะเยาวชนในพื้นที่ภาคตะวันออกทั้งจากระยองฉะเชิงเทราจันทบุรีและก็จังหวัดใกล้เคียงมาร่วมประชันฝีเท้าในการคัดเลือกอย่างคับคั่งกว่า700คนแล้วก็ประกาศเหลือ30คนที่เข้ารอบสุดท้ายไปตัดตัวกับอีก6สนามที่เหลือซึ่งจะมีการออกรายชื่อมาหลังจากนี้นะครับให้ทราบภายหลังโครงการ Toyota Junior Football Clinic เกิดขึ้นก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆครับเยาวชนที่อยากจะติดทีมชาตินะครับเพราะว่าเด็กพวกนี้จะก้าวไปสู่นักเตะช้างศึกจูเนียร์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน15ปีในอนาคตแน่นอนครับที่เข้ารอบ30คนสุดท้ายทั้ง7สนามรวม210คนก็อย่าลืมเตรียมร่างกายไว้รอนะครับเพราะว่าโครงการฟุตบอลคลินิก Toyota Junior Football Clinic 2022 สนามคัดเลือกรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจังหวัดกรุงเทพมหานครก็จะจัดวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมนี้จะตัดตัวครับจาก 210 คนให้เหลือ 46 คนสุดท้ายใครได้สิทธิ์ตรงนี้จะเข้าแคมป์เก็บตัวและฝึกทักษะขั้นสูงกับทีมผู้ฝึกสอนจาก STB หรือว่าสปอร์ตไทยบาวาเรียครับที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะครับ Toyota Spirit of Football ครับนี่คือข่าวสารดีๆที่นำมาฝากกันด้วยแล้วก็ผลการแข่งขัน2คู่ของศึกไทยลีก1คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับอย่าลืมดูเกมในวันนี้ต่ออีก4คู่แล้วเดี๋ยวผมทำคลิปรายงานให้เหมือนเดิมนะครับผลการแข่งขันหลังเกมเป็นยังไงน่าดูทุกคู่ช่วยเชียร์ไทยลีกหน่อยนะครับไปสนามได้ไปอุดหนุนสินค้าของที่ระลึกของสโมสรนะครับคืนกำไรกันหน่อยหลังจากที่พวกเขาขาดทุนในช่วงโควิดมาเยอะแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับนี่เลยโกหมึกไปหาซื้อกันได้สแกน QR Code กันด้วยนะครับและสนใจอยากได้กิฟต์เซตแบบนี้สัปดาห์ละ2ชิ้นนะครับแจกให้กับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มไลน์นี้ก็แอดเข้าไปได้เลยนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ